สวัสดีค่ะ นัดแม่ค้าไทยบ้านนะคะ วันนี้จะพาทำปลานิลนึ่งแจ่วแบบง่ายๆไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนของการหมักปลานะคะ อันนี้ใช้โหระพาในการยัดท้องปลา ถ้าไม่มีให้เป็นตะไคร้หรือใบเตยนะคะ กระเทียมไทยสักหนึ่งหัว ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส เกลือ พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ไปหมักกันเลยค่ะ ใช้โหระพายัดท้องปลานะคะ ไม่มีก็อย่างที่บอกละค่ะ เป็นตะไคร้หรือว่าใบเตยก็ได้ค่ะ ยัดไปเลย การยัดท้องปลาเพื่อจะให้ปลามันมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ กระเทียมทุบค่ะ ใส่ลงไปเลย หมักด้วยผงปรุงรสนะคะ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ ดับกลิ่นด้วยคาวปลาด้วยพริกไทยหน่อยนึง ซีอิ๊วขาวค่ะ การหมักปลานึ่งนะคะ มันก็จะไม่ได้มีหลักเกณฑ์ตายตัวนักหรอกค่ะ ให้พอเหมาะค่ะ ไม่เค็มจนเกินไป แล้วก็ไม่จืดนะคะ ที่สำคัญต้องไม่ให้มันจืดค่ะ เพราะเวลานึ่งเสร็จสุกแล้วมันจะจืด เอาให้มันมีรสชาตินะคะ หมักกลับไปกลับมา หมักทิ้งไว้อย่างน้อยสิบนาทีนะคะ ระหว่างที่หมักอยู่เดี๋ยวไปหาผักเคียงกันเลยค่ะ ได้ผักเคียงมาแล้วจ้า อันนี้นัดทั้งดูในตู้เย็นแล้วก็ไปเก็บในสวนนะคะ ได้เป็นผักกะหล่ำค่ะ แล้วก็มะเขือเก็บจากสวนค่ะ ใบแมงลักจ้ากวางตุ้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวที่แยกเป็นสองจานก็เพราะว่า ผักอันนี้สุกช้า อันนี้จะสุกเร็ว จะใส่คนละตอนกันค่ะ ไปนึ่งกันเลยจ้า ตั้งหม้อนึ่งให้เดือดๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบ ใบแมงลักนี่แหละค่ะ ลอง ตามด้วยปลาเลยค่ะ น้ำที่เหลือนี่อย่าทิ้งนะคะ เวลาหมักปลาให้เทลงไปเลยค่ะ บนตัวปลา แล้วก็ผัก ที่สุกยากนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกับปลาเลยค่ะ ปิดฝา อีกสักสิบนาทีนะคะ ค่อยมาใส่ผักที่สุกง่ายตามลงไปอีก ผ่านไปแล้วสิบกว่านาที เราก็จะมาต่อด้วยผักที่สุกเร็วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บนตัวปลา ปิดฝานึ่งต่อจนปลาสุกเลยค่ะ มาดูตอนปลาสุกกันเลยค่ะ นี่นะ ว้าว ไปทำแจ่วต่อกันได้เลยค่ะ พริกแห้งหอมหัวแดงมะเขือเทศนะคะนำไปย่าง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลาร้าและก็ชูรสไปทำกันเลยค่ะพริกต่อด้วยหอมหัวแดงค่ะแกะตรงส่วนดำๆของเขาออกนะคะต่อด้วยมะเขือเทศค่ะตำให้แหลกเลยนะคะตำแหลกแล้วก็มาปรุงรสกันเลยค่ะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลาร้าค่ะอันนี้มันจะมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศไปแล้วนะคะเราไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้แล้วก็ชูรสค่ะตามความชอบเลยค่ะคนให้เข้ากันแล้วก็แตะชิมรสเอาจ้าเสร็จแล้วโรยต้นหอมซอยนะคะถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์บ้างกดติดตามเป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ